จะมาดูวิธีชงกาแฟโบราณของลุงหนอกันนะครับ
ลุงเหนือค่ะ
อ่ะลุงนะ
เหนือเหนือเหนือ
ลุงเหนือโอเคโอเค โอเค
โอเค
เอาละครับวิธีชงกาแฟโบราณนะครับ
อันนี้จุ
ที่นี่เขาจะทำซองชงกาแฟโบราณเหมือนแบบถุงชาเลย เรากินวิธีการก็ไม่ยากเทน้ำร้อนลงไปแล้วก็ถุงแช่เลย ทีนี้ ก็เขย่าแบบนี้นะฮะ
อืม
แล้วมันจะต้อง วางทิ้งไว้เลยไปฮะ
อ่าฮะทิ้งไว้สักประมาณสองนาที
อ๋อสองนาที
คือถ้าเราต้องการให้มันเข้มเราก็คือแช่ไว้แบบนี้เลยกับยิ่งแช่นานกะกาแฟตัวกาแฟความเข้มของกาแฟก็จะยิ่งออก
อ๋อ
อันเนี้ยถ้าเราถ้าเราใส่นมใช่ปะ
แล้วเราก็หานมข้นหวานมาใส่
อือฮึ นมข้นหวาน สองช้อน
ใครที่
อย่าใช้แก้วนี้เพราะเป็นของอะไรเหรอ
ใครที่กำลังถวิลหากาแฟโบราณอยากชงเองที่บ้าน
อันนี้ อันนี้ครีม
อ๋อใส่ครีมลงไปด้วย
โบราณมันจะกินมันหน่อย
อืม นี่ครับสามารถทำเองได้แล้วที่บ้านกาแฟโบราณ
ใช่
อย่างนี้มาทำน้ำสองน้ำสามได้ไหมเอ่ย
ได้ถ้าคนที่ไม่ทานเข้มเนาะ
ได้ด้วย อ๋อก็เก็บไว้สงสัย
อ่าถ้าทานไม่เข้มเราอันนี้เราก็ยกออกได้เลย
อ๋อ
ความเข้มของกาแฟยังอยู่
โอ้ แจ่มเลยนะครับ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วกาแฟโบราณของเรา ในไม่เกินหนึ่งนาทีเรียบร้อย